เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่51อาภรณ์บนร่างเจ้าหมิงจูเป็นผ้าไหมเข่อซือ แต่ถูกทอแทรกด้วยขนนกยูง ไข่มุกบนสร้อยทองนั้นยิ่งดูล้ำค่า หยกขนาดเท่าเล็บมือที่ประดับอยู่ข้างหู ประเมินมูลค่าไม่ได้ ในเชิงรูปโฉมอาจถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับหลัวอีซิว ทว่าเมื่อแต่งกายขึ้นมา ความงามกลับเทียบเคียงได้กับหลัวอีเหลียน ยามที่เจ้าหมิงจูเจรจา นางนั่งสำรวมตัวตรง ใบหน้าเชิดขึ้น ยามจับถ้วยชา ปลายนิ้วก้อยจะกระดกออกมาเล็กน้อย สาวใช้ยกถาดใส่แป้งนึ่งรากบัวที่ทำจากนมวัวเข้ามา หลัวอีซิวดันไปเบื้องหน้าเจ้าหมิงจู กล่าวกับนาง ขนมชนิดนี้บ้านข้าทำไม่เหมือนบ้านอื่น พวกเราใช้นมวัวในการทำ เกรงว่าคุณหนูหมิงจูคงจะไม่เคยชิมที่ทำจากนมวัวมาก่อน ท่านรีบลองชิมดูเถิด รอยยิ้มของเจ้าหมิงจูพลันจางลง จิบชาเบาๆไม่รับคำ อีหนิงลอบกลดาถึงความปากไวของหลัวอีซิว จะเชิญผู้อื่นกินก็เชิญ ยายต้องกล่าวให้มากความ อีหนิงอธิบาย เกรงว่าหากเป็นขนมทั่วไป แม่นางหมิงจูคงไม่ชอบ พวกเราจึงได้ตั้งใจตระเตรียมไว้เป็นพิเศษ สีหน้าของเจ้าหมิงจูถึงได้ดีขึ้นเล็กน้อย ขนมในเมืองหลวง อย่าพูดถึงแค่ที่ทำจากนมวัวเลย ยามนี้แม้แต่นมแพะก็มี นางหยิบขึ้นมาชิมชิ้นเล็กๆ จากนั้นก็ไม่ได้กินต่อ นางจับมือของหลัวอีหุย พี่หุย ท่านกล่าวว่าวัดต้าฉือของเมืองเป่าติ้งงามนัก เมื่อไหร่จะพาข้าไปเยี่ยมชมเสียที นางไม่อยากเสวนากับหญิงสาวเหล่านี้แล้ว แต่ละคนราวกับคนยากไร้ที่ไม่เคยย่างกรายเข้าเมืองหลวง หลัวอีหุยไม่อาจล่วงเกินเจ้าหมิงจู จึงพูดด้วยรอยยิ้ม หากท่านตกลง พรุ่งนี้ย่อมไปได้ นับจากนั้นเจ้าหมิงจูก็ไม่สนใจใยดีพวกนางสามคนอีก อีหนิงครุ่นคิดในใจ ครั้งนี้ถือว่าหลัวอีสิวล่วงเกินเจ้าหมิงจูเข้าให้แล้ว เมื่อนางกลับไปก็ใคร่ครวญสั่งให้คนส่งเม็ดบัวนุ่มที่เพิ่งแกะเปลือกเสร็จไปให้เจ้าหมิงจู สาวใช้ที่ปรนนิบัติเจ้าหมิงจูยกถาดเข้ามาให้นางดู คุณหนู เม็ดบัวนี้สดใหม่ยิ่งนัก คุณหนูเจ็ดตระกูลหลัวให้คนส่งมาให้เจ้าค่ะ เจ้าหมิงจูปลายตามองคราหนึ่ง เป็นเมืองเล็กๆ จึงหยิบยกออกมาได้เพียงของเล็กน้อยพวกนี้ นางลองชิมไปเม็ดหนึ่ง สัมผัสดี รสชาติหอมอ้วน นางจึงหยิบกินไปอีกนิด คุณหนูเจ็ดมิใช่น้องสาวของพี่หุยหรือ นางน่าจะเป็นบุตรีสายตรงของตระกูลหลัว เหตุใดข้าจึงรู้สึกว่านางไม่มีสิ่งใดแตกต่างไปจากคุณหนูคนอื่นๆของตระกูลหลัว กำไลหยกที่สวมอยู่ที่ข้อมือก็เป็นรูปแบบธรรมดาสามัญ สาวใช้ที่ปรนนิบัตินางยิ้มพลางเอ่ย คุณหนูของบ่าวจะมีผู้ใดได้รับการเลี้ยงดูทนุถนอมเช่นท่านบ้างเล่าเจ้าคะ ทุกวันประทินโฉมด้วยผงไข่มุกน้ำค้างกุหลาบจากเขตแดนประจิมล้วนเป็นเงินหลายร้อยตำลึง ในสายตาของท่านแล้ว ผู้อื่นย่อมดูสามัญ เจ้าหมิงจูครุ่นคิดแล้วก็ว่าใช่ นางหันไปหัวเราะกับสาวใช้ เดิมหลงนึกว่าจะเล่นกับน้องสาวของพี่หุยได้ทว่าบัดนี้เห็นทีจะไม่ใช่คนในลู่ทางเดียวกัน จากมุมมองของนาง เส้นทางในภายหน้าของหลัวอีหนิงดูจำกัดนัก ดีที่สุดก็ได้แต่งงานกับจิ้นซื่อ หากจิ้นซื่อนั่นโชคดี ก็อาจได้เลื่อนขั้นเป็นขุนนางเล็กๆขั้นสี่ขั้นห้า หากโชคไม่ดีต้องแต่งงานกับจีเหรินก็คงต้องใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อรอตำแหน่งว่างจากขุนนางคนอื่นๆ ต่อให้พบตำแหน่งว่างก็เป็นได้เพียงขุนนางตำแหน่งเล็กๆเท่านั้น ดังนั้นนางจึงหมดความสนใจในเรื่องนี้ เจ้าหมิงจูมอบกำไลทองสองวงให้อีหนิง เพื่อเป็นสิ่งตอบแทน สาวใช้ที่มาส่งข่าวพูดด้วยรอยยิ้ม คุณหนูของพวกเรากล่าวว่าเม็ดบัวรสชาติดี กำไลคู่นี้จึงมอบให้คุณหนูไว้สวมเจ้าค่ะ ทันทีที่ชิงฉีเห็น อารมณ์ก็พรุ่งพล่านทันควัน วาจาอะไรกัน คิดว่าเป็นการประทานของกำนันอย่างนั้นหรือ ห้องของท่านขาดกำไลทองสองวงนี้หรืออย่างไร บ่าวว่าท่านไม่ควรแต่งกายเรียบง่ายสามัญเกินไป ของเหล่านั้นที่ฮูหยินมอบให้ ท่านก็สวมออกไปให้นางได้ยนเถิดเจ้าค่ะ ชิงชีติดตามอีหนิงมาหลายปี ยิ่งนานวันก็ยิ่งชื่นชอบอีหนิง เจ้านายของตนผู้นี้ มองภายนอกอายุยังน้อย นุ่มนวลอ่อนโยน ทว่าภายในกลับมีความคิดความอ่าน นางจึงค่อยๆยอมซีโรราบให้อีหนิง ไม่ว่าผู้ใดก็ห้ามรังแก เมื่อเห็นเช่นนี้จึงรู้สึกไม่สบอารมณ์ อีหนิงพลิกกำไลทองคู่นั้นไปมา เป็นรูปแบบดาดดื่นทั่วไป นางโยนกำไลเข้าไปในกล่องเครื่องประดับ กล่าวกับชิงชี เม็ดบัวแลกกับกำไล เรื่องดีเช่นนี้ เหตุใดจึงไม่ทำเล่า ชิงสีโมโหจนพูดอะไรไม่ออก ผ่านไปครู่หนึ่งจึงย่างเท้าออกจากเรือน เดินเข้าไปในสวน สีมามาเปลี่ยนต่างหูของอีหนิง เป็นต่างหูห้อยเงิน พูดด้วยรอยยิ้ม ท่านหยอกล้อชิงสีทำไมเจ้าคะ นางก็แค่เป็นคนโผงผางไปหน่อยเท่านั้น สีมามารู้สึกว่าคุณหนูของตนยังเด็กนัก คราก่อนเพราะมีคนกล่าววาจาพาดพิงหลินให้รู้ประโยคนึง นางก็ชักสีหน้าทะมึงทึ่งโต้เถียงกับคุณหนูตระกูลซ่ง จนสุดท้ายก็ต้องลาจากกันไม่ดี อีหนิงไม่อยากถือสาหาความกับเจ้าหมิงจู ถึงนางอยากจะถือสาก็ถือสาไม่ไหว วันต่อมา หลัวอีหุยพาเจ้าหมิงจูไปจุดธูปขอพรที่วัดต้าฉือ อีหนิงอยากจะขอยันแคล้วคลาดปลอดภัย ให้หลินไห่หรูกับพี่ชายสาม จึงเดินทางไปพร้อมกัน ขบวนรถม้าสามคันของคุณหนูตระกูลหลัว เดินทางไปวัดต้าฉืออย่างเอิกกระเริกยิ่งใหญ่ วัดต้าฉืออยู่ติดภูเขา ยิ่งใหญ่โออา ทุกปีตระกูลหลัวจะบริจาคเงินทำบุญให้กับวัดต้าฉือเป็นจำนวนมาก ดังนั้นทันทีที่ถึงประตูวัดต้าฉือ จึงมีพระอาจารย์มายืนต้อนรับคนจากตระกูลหลัว ก่อนจะเดินนำไปยังห้องโถงข้างมหาวิหาร คนอื่นๆพากันไปไหว้พระ เมื่ออีหนิงเห็นว่าตนไม่สามารถแทรกตัวเข้าไปได้ จึงปลีกตัวออกมา เดินตามเส้นทางเดินภายในวัด เพื่อไปยังที่ประดิษฐานของพระโพธิสัตว์กวนอิม เข้าไปกราบไหว้บูชา เดิมนางไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้า ทว่ามนุษย์ก็แปลกพิลึกเช่นนี้ เชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ก็คิดว่าการกราบไหว้ไว้ก่อนย่อมดีกว่าการไม่กราบไหว้อยู่เล็กน้อย อีหนิงคุกเข่าลงบนฟูกรอง เมื่อเงยหน้าขึ้นก็พบพระพักตร์ที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาและอ่อนโยนของพระโพธิสัตว์กวนอิม นางเดินออกจากที่ประดิษฐานของพระโพธิสัตว์กวนอิม กลับไปตามทางแคบ ภายในวัดมีเสียงของจักจั่นในช่วงฤดูคิมหันอบอ้าว แสงอาทิตย์ส่องผ่านร่มไม้ตกกระทบลงบนพื้น บรรยากาศภายในวัดเงียบสงบ ขับให้เสียงจักจั่นชัดขึ้นเล็กน้อย พี่ชายสามไปหาท่านบัณฑิตโจวที่อำเภอชิงยวน เพื่อเตรียมสอบคัดเลือกในช่วงฤดูวสันต์ปีหน้า ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เขาจะกลับมาหรือไม่ อีหนิงลอบครุ่นคิดในใจ เมื่อครู่นางขอพรกับพระโพธิสัตว์ ประการแรกขอให้เด็กในครรภ์ของหลินไห่หรูปลอดภัย ประการที่สองขอให้การสอบคัดเลือกในช่วงฤดูวสันต์ของพี่ชายสามราบรื่น นางจำได้ว่าชาติที่แล้วหลัวเซินยวนสอบได้ลำดับที่สามไม่รู้ว่าปีหน้าจะเหมือนเดิมหรือไม่ อีหนิงเดินไปตามทางเดิน แต่กลับพบว่าตนไม่ได้กลับเส้นทางเดิม ด้านหน้าเป็นลานกว้างแปลกตา ตรงประตูทางเข้ามีทหารองครักษ์ยืนรักษาการจำนวนมาก องครักษ์เหล่านั้นล้วนพกพาอาวุธ สีหน้าเย็นชาขึงขังระแวดระวัง เมื่อเสี่ยจือเห็นก็รีบดึงมือนางไว้ กระซิบเสียงเบา เจียเอ๋อเกรงว่าพวกเราจะผ่านไปไม่ได้ อีหนิงเองก็ถอยหลังก้าวหนึ่ง เพียงมองก็รู้ว่าคนกลุ่มนี้ไม่ใช่คนธรรมดา นางกำลังจะจากไปทว่ากลับเห็นคนสองคนกำลังยืนสนทนากันอยู่ในลานกว้าง หนึ่งในนั้นเป็นนักบวชสวมกาสาวพลัดสีกลัก เครื่องหน้าทั้งห้าคมชัด วางคิ้วฉายประกายเมตตา ที่คล้ายละทิ้งซึ่งโลกีทั้งปวง อีกคนสวมเหย่าเหรินสีแดงมน ปากลวดลายสีอ่อนที่ปลายแขนเสื้อ รูปร่างสูงใหญ่ตระหง่าน ทั้งยังหล่อเหลาเหลือล้น เป็นความสง่าผ่าเผย ที่ระคนด้วยความเฉียบคม ริมฝีปากของเขาปรากฏรอยยิ้มบาง คล้ายกำลังกล่าวบางอย่างกับนักบวชผู้นั้น อีหนิงเบิกตาโตอย่างตะลึงพึงเพริด ก้าวถอยหลังก้าวเล็กๆ นางคิดว่าบางทีอาจตาพร่ามองผิดไปทว่าคนผู้นั้นหันมามองนาง แววตาเย็นเยียบไร้คลื่นอารมณ์ แววตานี้นางไม่อาจคุ้นเคยไปมากกว่านี้อีกแล้ว นางเห็นลู่เจียเสียใช้แววตานี้จ้องผู้อื่นมานับครั้งไม่ถ้วน ประหนึ่งผู้อื่นเป็นเพียงมดแมลงในมือเขา เขาจะหยอกล้ออย่างไรก็ได้ อีหนิงก้าวถอยหลังโดยพลัน รีบหมุนตัวออกวิ่ง เสี่ยจือไม่รู้ถึงสาเหตุการเคลื่อนไหวนี้ทำให้เหล่าองครักษ์ตื่นตัว นางหันหน้ากลับไปมอง ก่อนจะกัดฟันวิ่งตามอีหนิงไป เต้าเหยียนมองเด็กสาวผู้งดงามดุจหยกสลักละเอียดอ่อนวิ่งหนี รูปลักษณ์เช่นนั้นคงไม่ได้มีชาติกำเนิดสามัญ น่าจะเป็นคุณหนูจากตระกูลขุนนางใด เขาหันไปถามลู่เจียเสีย นางได้ยินอะไรหรือไม่ ดวงตาของลู่เจียเสียหรี่ลงเล็กน้อย เอ่ยเสียงราบเรียบ ไม่รู้ เขาเรียกผู้ใต้บังคับบัญชาเข้ามา ไปสืบมาว่าวันนี้มีตระกูลใดมาจุดธูปไหว้พระที่วัดต้าฉือบ้าง ในบ้านมีหญิงสาวอายุประมาณ 12-13 หรือไม่ ผู้ใต้บังคับบัญชารับคำแล้วจากไป ลู่เจียเสียพูดว่า ข้าต้องไปแล้ว เรื่องที่ข้ามอบหมายให้ท่าน ห้ามแพร่งพรายออกไป ท่านจำได้หรือไม่ เต้าเยียนหลับตาลงผงกศีรษะ ลู่เจียเสียนำเหล่าองครักษ์ออกไปจากวัดต้าฉือ อีหนิงวิ่งหนีมาไกล ก่อนจะตระหนักได้ว่าไม่ควรวิ่ง ไม่ว่าพวกเขากำลังสนทนาอะไรกัน การวิ่งหนีย่อมแสดงให้เห็นว่านางมีความละอายใจ ทว่ายามนั้นนางไม่ทันได้ตั้งตัว นางเพียงไม่อยากพบลู่เจียเสียอีก อีหนิงสงบสติอารมณ์ รู้สึกว่าตนสมควรกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ในที่สุดนางก็เดินกลับไปตามเส้นทางที่ถูกต้อง หลัวอีหุยกำลังยืนรอนางอยู่ตรงประตู เพื่อจะไปกินอาหารเจด้วยกัน อีหนิงสูดลมหายใจลึกยาว ตัดสินใจลืมเรื่องที่บังเอิญพบลู่เจียเสีย ในเมื่อแต่ไหนแต่ไรมา ต่อหน้าลู่เจียเสีย นางก็ไม่เคยชนะเขาได้เลยสักครั้ง หลังจากกลับมาจากการไหว้พระขอพรที่วัดต้าฉือในวันรุ่งขึ้น หลัวอีซิวก็รุดมาหาอีหนิงด้วยอารมณ์ขุ่นเคือง ดูนางสิ วางตนเอาแต่ใจจนเคยตัว กล้าดีอย่างไรมาดูถูกข้า นางโกรธจนกระดกน้ำชาในกาจนหมด ก่อนจะสั่งให้สาวใช้รินเพิ่มให้นางอีกหน่อย อีหนิงวางพู่กันลง รับผ้าจากเสี่ยจือมาเช็ดมือ ก่อนจะเดินไปหานางพลางเอ่ยถาม ท่านเป็นอะไรไปหรือ หลัวอีซิวถึงได้สาธยายให้นางฟัง เมื่อวานขณะจุดธูปขอพร อีหนิงไม่อยู่ จึงไม่เห็น หลัวอีซิวชนกระถางธูปจนขี้เถ้าธูปในกระถางหกกระจาย ใส่กระโปรงของเจ้าหมิงจู แค้นเก่ายังไม่ทันชำระ แค้นใหม่ก็ประดังเข้ามา สีหน้าของเจ้าหมิงจูทะมึงทึงโดยพลัน หลัวอีซิวรู้ว่าตนเป็นฝ่ายผิด จึงรีบขอโทษขอโพยนาง วันรุ่งขึ้นยังถูกเฉินซื่อบังคับ ให้เอาผ้าไหมเข่อซื้อสองพับ ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ ไปมอบให้นางเพื่อเป็นการขอขมาทว่าขณะหลัวอีซิวยังไม่ทันเดินออกจากลานบ้าน ก็ได้ยินสาวใช้ข้างกายเจ้าหมิงจูกระซิบพึมพำ ทำอาภรณ์ของคุณหนูพวกเราไม่เสียหาย แต่กลับเอาสิ่งของพลันนี้มาไถ่โทษ ในยามนั้นหากไม่ใช่เพราะมีสาวใช้ขวางไว้ หลัวอีซิวคงรีบปรี่เข้าไปแล้ว ตั้งแต่เด็กนางก็มีเฉินซื่อเป็นคนสั่งสอนอบรมมา จะทนข่มอารมณ์ขุ่นเคืองเช่นนี้ได้อย่างไร อาภรณ์ชุดนั้นของเจ้าหมิงจูถักทอด้วยขนนกยูงย่อมมีราคาสูงกว่าเข่อซือธรรมดาทั่วไป อีหนิงเพียงเอ่ยว่า อย่าได้โมโหเลย หลัวอีซิวตบโต๊ะ ให้นางรอดูไปเถิด ก็แค่คนที่ได้รับอุปถัมภ์เท่านั้น แต่ตาคู่นั้นแทบจะพลิกกลอกไปถึงบนฟ้าแล้ว ไม่ได้มีชาติกำเนิดสูงศักดิ์จริงๆเสียหน่อย พี่หญิงใหญ่ของเจ้าเป็นถึงฮูหยินของซื่อจือ อุปนิสัย กิริยาท่าทาง การวางตัว ยังดีกว่านางเป็นไหนๆ อีหนิงรู้ว่านางเพียงพร่ำไปเรื่อยเปื่อยเท่านั้น ไม่คิดจะทำอะไรจริงจัง จึงพับกระดาษคัดตัวอักษรต่อไป หลังจากบ่นพึมพำอยู่ค่อนวัน ในที่สุดหลัวอีซิวก็หยุดลง อีหนิงปลายตามองนาง ไม่พูดต่อแล้วหรือ กระหายแล้ว หลัวอีซิวเท้าคาง สีหน้าหมดอาลัยตายอยาก นางเอี้ยวตัวไปมองตัวอักษรของอีหนิง ก่อนจะเอ่ยอย่างตกตะลึง เดี๋ยวนี้เจ้าเขียนอักษรได้ดีเพียงนี้เชียว อีหนิงกล่าว ความมุมานะชดเชยความโง่เขลา เป็นความดีความชอบของพี่ชายสามข้า ไร้พรสวรรค์ก็ต้องอาศัยพรแสวง อาจเป็นเพราะหลัวอีซิวได้เห็นตัวอักษรของนาง จึงยิ่งไม่สบอารมณ์ อีกฝ่ายอยู่กินมื้อเที่ยงที่เรือนของอีหนิงอย่างเกียจคร้าน แล้วค่อยจากไป ทั้งยังฉกของหวานของนางไปด้วย ยามเที่ยงบ่าวรับใช้เข้ามาส่งข่าวว่าคุณชายสามกลับมาแล้ว อีหนิงไปที่เรือนเฟิงเซี่ยถัง บ่าวรับใช้สองสามคนที่เคยปรนนิบัติเขาในอดีต บัดนี้เปลี่ยนมาเป็นสาวใช้สองสามคน ด้านนอกมีองครักษ์ท่าทางเคร่งขรึม คอยยืนรักษาการอยู่หลายคน ภายในเรือนตกแต่งประดับประดา ดูสงบร่มรื่น อีหนิงนั่งฟังเขาพูดอยู่ด้านข้าง สาวใช้ที่ปรนนิบัติเขาเหล่านั้น ล้วนเป็นคนที่หลินไห่รู้คัดสรรด้วยตนเอง สำรวม ขยันขันแข็ง มีสาวใช้สองคนที่หน้าตางดงามดุจหยาดน้ำค้างบนบุปผา พวกนางยกน้ำชาอาหารว่าง มาให้นางด้วยรอยยิ้ม เอ่ยอย่างนอบน้อม คุณหนูเจ็ด ลองชิมดูสิเจ้าคะ เป็นน้ำแกงถั่วเขียว ที่ระยะนี้คุณชายสามโปรดปราน พวกบ่าวจึงเตรียมไว้มากหน่อย อีหนิงยกถ้วยขึ้นชิมรสอย่างตั้งใจ รสชาติอ่อนไปนิดทว่าเป็นรสชาติที่หลัวเซินหยวนชอบ เห็นทีสาวใช้เหล่านี้จะดูแลปรนนิบัติได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน หลัวเซินหยวนคุยธุระเสร็จจึงเดินมาหานาง อีหนิง มาที่ห้องหนังสือ อีหนิงเดินตามเขาไปอย่างเชื่อฟัง ห้องหนังสือของเขากว้างขวางกว่าเดิมเล็กน้อย บนกำแพงมีภาพอักษรภาพหนึ่งแขวนอยู่ ลายพู่กันอ่อนช้อยพริ้วไหว ด้านข้างชั้นวางหนังสือ มีอ่างเคลือบกลางเก่ากลางใหม่ใบหนึ่ง ในนั้นเต็มไปด้วยม้วนกระดาษ ถัดไปเป็นกระถางพลูด่างใบหนึ่ง แสงอาทิตย์จากด้านนอกสาดส่องเข้ามาได้อย่างพอเหมาะ ดูเขียวร่มรื่นสบายตา อีหนิง หลัวเซินหยวนเคาะมุมโต๊ะเบาๆ เงยหน้าเรียกสตินาง อย่ามัวแต่เหม่อลอย เขากำลังท่องหลุนอี คงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ที่จะสอนให้อีหนิงสอบเคอจีทว่าอย่างน้อยต้องให้นางท่องตำราทั้งสี่ให้ได้คล่อง ยามนี้ถือว่าใช้ได้พอประมาณแล้ว คราก่อนหลินไห่หรูยังถามเขา เจ้าบีบบังคับให้อีหนิงเรียนสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไร ในบรรดาเจียเอ๋อทั้งหมด แม่ว่านางขยันที่สุดแล้ว เพราะเรื่องของเฉียวอีเหนียง หลัวอีเหลียนจึงยิ่งเงียบขรึม ส่วนหลัวอีซิวเป็นเพราะเหตุผลทางร่างกาย ที่นางจะรู้สึกง่วงงุนทันทีที่จับต้องหนังสือ ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงหลัวอีอี้ซึ่งรอผ่านช่วงกลางฤดูสารนี้ไป ก็จะออกเรือนแล้ว ตระกูลหลิวส่งคนมาบอกกล่าวฤกษ์งามยามดีแล้ว เดิมทีเฉินซื่อหมายจะรอให้หลิวจิ้งผ่านการสอบจิ้นซื่ออีกครั้งเสียก่อน ครั้งที่แล้วเขาสอบไม่ผ่านทว่าคนของตระกูลหลิวไม่ยินยอม พวกเขารอหลัวอีอี้ไว้ทุกมา2 ปี ถือว่าแสดงความกตัญญูอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว หากให้รอต่อไป อายุของหลิวจิ้งก็จะมากเกินไปแล้วทว่าหลัวเซินหยวนตระหนักชัดว่า ความมั่งคั่งและเกียรติยศเป็นเพียงเรื่องชั่วคราว ความรู้ถึงจะเป็นสิ่งยืนยาว พวกตระกูลขุนนางที่ไร้ภูมิหลัง หากตกอับก็จะไม่หลงเหลือสิ่งใด ถ้าเข้าใจหลักการเหล่านี้ ก็จงตั้งใจเล่าเรียนให้มากเสียหน่อย แม้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ก็ไม่มีอะไรต้องหวั่นเกรง หากจะกลัวก็ต้องกลัวพวกตระกูล ที่เมื่อภายนอกล่มจม ภายในก็ผุพังสลายไม่เหลือชิ้นดี เขาให้อีหนิงขยันร่ำเรียนมากหน่อย เพราะหวังดีต่อนาง บัดนี้นางยังเด็ก เมื่อโตไปนางก็จะเข้าใจเองทว่าอีหนิงก็ไม่ได้แสดงท่าทีคัดค้านแต่อย่างใด แม้พรสวรรค์ในด้านนี้จะน้อยนิดไปสักหน่อย แต่ก็ไม่เคยพร่ำบ่นมีบางครั้งที่ให้นางคัดอักษรกว่าหนึ่งชั่วยาม ฟุบลงบนโต๊ะแล้ว แต่มือยังคงคัดต่อไปได้ เขาเดินมาถึงข้างกายนาง นางก็ยังไม่รู้สึกตัว หมกมุ่นจนลืมรอบข้าง ยามนี้อีหนิงถึงได้สติ ท่องบทความท่อนนั้นต่อไปจนจบ ชาติภพที่แล้วนางกล้ำกลืนความขื่นขม จากการดื่มน้ำหมึกลงท้องน้อยไปหน่อย ที่สำคัญหลังจากแต่งเข้าตระกูลลู่ เมื่อบรรดาสะใภ้มานั่งเล่นต่อคำกัน คำของนางก็มักจะเป็นคำที่ย่ำแย่ที่สุด ยามนั้นลู่เจียเสียไม่เข้าใจตัวตนที่แท้จริงของนาง ยังเอ่ยกลั้วหัวเราะ เจ้าแอบซ่อนเร้นความสามารถไว้ใช่หรือไม่ ควรรู้ว่าตระกูลหลัวของนางเคยให้กำเนิดมหาบัณฑิต ฮูหยินผู้เฒ่าให้นางตบแต่งเข้ามา เพราะเห็นในความสามารถของบรรพบุรุษนาง อีหนิงโกรธอยู่หลายวัน ไม่สนใจใยดีเขา ลู่เจียเสียจึงเอาลูกสุนัขตัวหนึ่งมางอนง้อนาง เจ้าลูกสุนัขตัวนั้นชอบเลียนิ้วมือคนยิ่งนัก ทุกครั้งที่ได้ยินอีหนิงเรียก มันก็จะกระดิกหางอย่างมีความสุข ต่อมาเมื่อนางตายไป เจ้าสุนัขตัวนั้นวิ่งไปทั่วก็ไม่พบเจ้าของ ผู้ใดป้อนอะไรให้มันก็ไม่ยอมกิน จึงสิ้นใจไปเช่นนั้น หลัวเซินยวนปิดหนังสือลง ชะงักไปชั่วครู่ ก่อนจะเอ่ยถาม คราก่อนเจ้าทะเลาะกับคุณหนูซ่งด้วยเรื่องอะไร เขารู้ว่านางทะเลาะกับคุณหนูซ่ง
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ